เมื่อคลิปที่แล้วคุณครูได้สอนในอายะที่หนึ่งถึงอายะที่สิบสี่นะครับวันนี้นะครับเรามาต่ออายะที่สิบห้านะครับไปถึงอายะที่สิบเก้านะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับนะซูเราะห์อัลฟัตนะครับอายะที่สิบห้าถึงสิบเก้านะครับเรามาเริ่มกันอ่านกันอ่านกันอ่านกันก่อนนะครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما นะครับอันนี้ นักเรียนสังเกตตรงที่ข้างๆนี้นะครับคุณครูได้เขียนตัจวีดทั้งหมดที่อยู่ในอายะห์ นี้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่อายะห์ที่สิบห้าไปถึงอายะห์ที่สิบเก้านะครับเรามาดูในอายะห์ที่สิบห้ากันนะครับฟะอัม มาวาญิบุลกุนะเน้นเสียงนะครับสองฮะรอกัตนะครับ ฟะอัม มา ฟะอัมมัลอินซานูสุกูลนะครับนูนตาหรือว่านูสุกูลพบกับซีนะครับเป็นเอกฟาต้องอ่านอย่างเสียง อิซามาบตะลากอลกอลาซุกรอนะครับกอบตอบานะครับอาบาสุกูล ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي ربي ยาวมัดยาอิสมุนฟาซิน อนุญาตให้อ่านสอง สี่ ห้าฮารอกัตแต่ว่าจะดีที่สุดเราอ่านห้าฮารอกัตนะครับ ร็อบบี อัครมัน นี่เช่นเดียวกันกับอายะนี้นะครับวะอัมมาวะอัม วะอัมมามีมาจาอิสเช่นเดียวกันนะครับ ยาวห้านะครับอิซามับตานา กอลกอลาซุกรอ นะครับเรามาดูที่ร็อบบีอาฮานันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับوأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن เรามาข้ามอายะต่อไปอายะที่สิบแปด ตรงนี้ต้องอ่านยาวหกนะครับอ่ายาวหกอ่าคือเครื่องหมายยาวแล้วก็ถัดไปจะเป็นซัดดูต้องยาวหกเท่านั้น วะลาตะฮาดดูนอะลาตออามิลมิสกีน ไว้ครับ วะตะกุลูนะตุราษะอักลัลลัมมะตันวีพบกับลามอิดกอมบิลากุนะอันควบไม่หน่วงนะครับลัล ลัลลัม มาลัมมาฟัตฮะตายเปลี่ยนเป็นฟัตฮะนะครับฟัตฮะตายเปลี่ยนฟัตฮะก็คือเป็นมัดอิวัตนะครับหวังว่านักเรียนไปทบทวนกันนะครับ ให้ให้ทบทวนให้คล่องนะครับนะครับวันนี้สอนเพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์